รายงานผลการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาทวี ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนิตยาจิตภักดี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาทวี ตามประเด็นการตรวจราชการดังนี้ การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษา Zero Dropout เป้าหมาย สี่ร้อยสิบ คน พบตัว หนึ่งร้อยสิบหก คน ไม่พบตัว สองร้อยเก้าสิบสี่ คน กลุ่มเป้าหมายที่พบตัวกลับเข้าศึกษาต่อในระบบสกรจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน สพฐจำนวน สิบห้า คน สชจำนวน สามสิบสอง คน และอื่นๆจำนวน สี่ คน มีกลุ่มเป้าหมายที่สำรวจพบตัวแต่ไม่ประสงค์เรียนต่อจำนวน สี่สิบสี่ คน ปัญหาอุปสรรค ครูลงพื้นที่แต่ไม่พบตัวเด็กและผู้ปกครอง เนื่องจากปัญหาการย้ายถิ่นฐาน ผู้ปกครองบางคนไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษา ไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บข้อมูล ข้อเสนอแนะ ขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนในพื้นที่ ช่วยประสานงานติดตามกลุ่มเป้าหมาย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anyway anytime สถานศึกษาได้ส่งครูเข้ารับการอบรมกับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆ และนำกลับเข้ามาถ่ายทอดขยายผลสู่เพื่อนครู เพื่อนำความรู้ไปใช้จัดทำสื่อ และดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการส่งเสริมให้ผู้เรียน เรียนรู้โดยใช้สื่อออนไลน์ ที่ครูผู้สอนจัดทำขึ้น และรวบรวมจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆ พร้อมฝึกการทำแบบทดสอบผ่านระบบออนไลน์ สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ สถานศึกษาดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติและฝึกอาชีพ จากการสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่อำเภอนาทวี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจจำนวนไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ดำเนินการแล้ว เก้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย หกสิบสาม คน อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ปัญหาอุปสรรค ขาดแคลนอุปกรณ์ในการฝึกอบรมอาทิเช่น เตาอบขนม เครื่องมือช่าง ซึ่งต้องขอความอนุเคราะห์ให้วิทยากรจัดหามาให้ ข้อเสนอแนะ จัดให้มีศูนย์ฝึกอาชีพประจำอำเภอ และให้มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกอบรม การบริหารจัดการห้องสมุดประชาชนอำเภอนาทวี ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาทวี ตั้งอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอนาทวี มีการเปิดให้บริการทุกวัน ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น มีผู้ใช้บริการเฉลี่ยวันละ สิบถึงสิบห้า คน มีห้องสมุดสาขาตั้งอยู่ ณ สกรระดับตำบลจำนวน สิบ แห่ง มีการบริการ ยืมคืน โดยใช้ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ Learning Resources Linkage System ห้องสมุดชาวตลาดจำนวนหนึ่งแห่ง บ้านหนังสือชุมชนจำนวน สามสิบสอง แห่ง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมรถมินิโมบาย บริการสื่อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ Facebook ปัญหาอุปสรรค ขาดงบประมาณที่จะซื้อครุภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับการจัดกิจกรรม และให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมาย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ โทรทัศน์ เครื่องคอมพิวเตอร์ กิจกรรมเด่น ประสบความสำเร็จ สถานศึกษาได้ขับเคลื่อนงานชมรม To be Number One มีรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศ To be Number One Teen Dance ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง To be Number One Idol ของสำนักงานสกรประจำจังหวัดสงขลา ได้รับยกย่องเป็นชมรม To be Number One ดีเด่น จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาทวี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา ชมรม To be Number One สกรระดับอำเภอนาทวี ได้ผ่านการประกวดระดับประเทศ การดำเนินงานชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ประเภทดีเด่น และเข้าสู่ระดับรักษามาตรฐานระดับเงินพร้อมเป็นต้นแบบปีที่หนึ่ง ซึ่งการประกวดระดับภาคจะจัดขึ้นในวันที่ หก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาทวี ขอขอบคุณค่ะ